กระบะหัวเดี่ยวนะครับ
ครับ
พร้อมตู้ทึบ
ครับ
เรา
ทำไมถึงเรียกเป็นหัวเดี่ยวครับพี่ตั้ม
ก็คือช่วง เนี่ย
ห้องโดยสารจะมีแค่
ห้องโดยสารคือห้องโดยสาร
หนึ่งตอนหรือหนึ่งหนึ่งช่วง
ใช่ครับคือหนึ่งตอนใช่ครับหรือบางบางคนเรียกว่าช่วงยาวเพราะว่าช่วงนี้เขายาวที่สุด
อ๋อ เพราะว่า
เหมาะแก่การขนของมากที่สุดถ้าเทียบกับในบรรดาในบรรดาสามประเภทนี้
อ๋อ ครับผม ครับ
นะครับอ่า
ก็คือคันนี้จะเน้นบรรทุกเป็นหลักเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็นะฮะเรื่องของห้องโดยสารอาจจะไม่ได้ไม่ได้เออเขาเรียกว่าอะไรใหญ่มากนะครับก็คือ
อ่าสำหรับเบาะที่นั่งเนี่ยจะมีแค่สองที่นั่ง
ครับ
แค่คนขับและคนนั่งข้างเท่านั้น
อ่าคนขับกับผู้ช่วย
ใช่
ครับผมก็จะมีประมาณนี้เรื่องของจุดเด่นของรุ่นอย่างนึงก็คือเรื่องของราคาถูกไหมพี่ตั้ม
ผู้ช่วย ใช่ครับ
ราคาก็จะ
ราคาย่อมเยาครับ
ย่อมเยาที่สุด
ใช่ครับ
อ่าย่อมเยาที่สุดนะครับแต่แน่นอนว่าในความย่อมเยาในความเอ่อตอนเดียวมันสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้เราได้
ใช่